สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านครับ ผมสีชาแนลสายจกรายงานตัวครับผม เรามาอัปเดตแปลงงานทอย 2,000 เที่ยวกันครับ นี่ครับ เจ้าเขียวน้อย 165 ครับ เดี๋ยวนี้ปาเข้าไป 1,800 รถแล้วครับ ยังไม่ถึงระดับถนนเลยครับ อีกเยอะครับ เขียวน้อย น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วครับ เขียวน้อยนี่ แมคโครน้ำมันจะหมดครับ นี่ครับเจ้านัด นี่ครับ ไปดูเจ้าหนุ่ยครับ งานเข้าเจ้าหนุ่ยครับ ท่านผู้ชม เจ้าหนุ่ยต้องได้รื้อคาร์ดครับ น่าจะแผ่นหมดครับท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้าหนุ่ย
เอาใส่หยัง
เกมแล้วครับ
อันนี้
ซ่อมหน้างานครับ
แล้วใส่น็อต
ต้องรื้อเกียร์ลงนะครับ เพื่อจะเอาแผ่นคาร์ดออกครับผม
เอายัง นั่นแมวเอายัง
ขับเองซ่อมเองครับเจ้าหน่อย
ก็ออกตัวมันเที่ยงนึงเอาออกเลย
ตะตีนผีนงตีนผีครับ ไปชมอดีตตู้แอร์ครับ นี่ครับอดีตตู้แอร์ นี่ครับ
แอร์ตายแอร์เย็นกับหนาว
โอ้ยน่าเสียดายมากๆเลยครับ
สิใส่ตู้บริ
เจ้าของรถ แกไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ครับหรือทั้งวันครับเหลือแค่นี้ครับ
ใส่ตู้บริษัทไว้นี่
เมื่อก่อนได้เป็นตู้แอร์อย่างสวยครับเห็นแกบอกโปรเจกต์ใหม่จะเป็น งานตู้งานของบริษัทครับ แกน่าจะซื้อใหม่ครับ นี่ แมคโครต้องจอดแล้วครับผม สายดันสายดันโหน่งตีนผีครับ อดีตเคยเย็นครับเมื่อก่อนนี่ เป็นอดีตเคยเย็น นี่ครับ โจอี้โจอี้
โอ้น้ำมันเบิด
แป้วน้ำมันบ่
น้ำมัน
อุ้ยขวางเอาตะกี้แตก นี่ครับ นองพี่นอง นองตีนผีครับ อดีตเคยเย็นแต่วันนี้เย็นกว่าทุกวันครับ เพราะฝนตกด้วยครับท่านผู้ชม คันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น50แรงครับท่านผู้ชม L5018 ครับ นี่เจ้าของรถบอกว่า เกี่ยวข้าวเสร็จน่าจะพบกับโปรเจกต์ใหม่ครับ น่าจะเป็น ตู้แอร์โรงงานครับ อันนี้เป็นตู้แอร์แกสร้างขึ้นเองครับ เดี๋ยวผมพาติดตามตอนต่อไปของรถไถซิ่งคันนี้ครับ คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ